ณ เมืองฟุตบาท ผลไม้มากมายต่างมีความสุขและสนุกสนาน วิ่งเล่นกันอย่างร่าเริงสุดๆ ฝรั่งด้วยตัวใหญ่กว่าใครจึงมักเบ่งขู่เพื่อนเสมอๆ แอปเปิล เพื่อนที่แสนดีและเข้าใจความรู้สึกเพื่อนอยู่เสมอ มังคุด เป็นเพื่อนที่แสนซื่อที่สุดและแถมยังเป็นคู่แฝด คู่ซี้อีกด้วย เงาะ ผลไม้ที่สดใสร่าเริงขี้กลัวตลอดเวลา ส้มโชกุน เป็นครูสอนวิชาป้องกันตัว
นักเรียนทุกคนทราบไหมว่า หากวันใดวันหนึ่งสัตว์ประหลาดเข้ามาจู่โจมเมืองของเรา เราจะทำยังไง วันนี้วิชาเอาตัวรอด เราจำลองเหตุการณ์ขึ้นมา นี่คือภาพสเก็ตของสัตว์ประหลาด ที่จะครองเมืองเรา
นักเรียนทุกผลต่างวิ่งหนีกัน มีเพียงฝรั่งที่ยังคงหยิ่งยโสและไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น
ฮ่าฮ่าฮ่าไหนกันไอ้สัตว์ประหลาด
เย็นแล้วจ้า นักเรียนห้อง 305 ต่างเดินกลับบ้านกัน
วันนี้เรียนเรื่องเอาตัวรอด ฉันว่าถ้าสัตว์ประหลาดครองโลกมันน่ากลัวนัก
อย่าร้องเลยเงาะ <laughs> สัตว์ประหลาดจะครองโลก
กลัวอะไรกัน ก็แค่สัตว์ประหลาด ไอ้สัตว์ประหลาด แน่จริงแกก็ออกมาเซ่ ออกมาให้ข้าเห็น ไหนกันออกมาสิ
สัตว์ประหลาดจับฝรั่ง หั่นหั่น คั้นคั้น ปั่นปั่น จนกลายมาเป็นทิปโก้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เอ็งใหญ่ ข้าใหญ่กว่าเอ็ง ฮ่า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 